เจ้านายทำแบบนี้ทำไมเหรอคะ
เดี๋ยวคุณเดียวก็รู้เองละค่ะ
ฉันว่าฉันต้องได้ที่นี่แน่นอนเลย โอ๊ย บริษัทตั้งใหญ่โต ทำไมสกปรกแบบนี้เนี่ย
ทิ้งได้อยู่มั้ง
สวัสดีครับ ผมมาสัมภาษณ์งาน ตรงนี้มีคนนั่งหรือยังครับ
ไปนั่งตรงนู้นสิ จะมาเบียดกันทำไม นี่จบแค่ม หก เองเหรอ นายไม่รู้เหรอ บริษัทนี้เขารับขั้นต่ำปอตรีนะ จบแค่ม หก ความรู้ก็ไม่มี ยังกล้ามาสมัครงานอีก ดูอย่างฉันสิ จบปโท เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
เธอก็ไปว่าเขา เขาอาจจะมาสมัครงานตำแหน่งอื่นก็ได้ อาจจะเป็นพนักงานส่งของ หรือว่ารปภก็ได้นะ
ผมไม่มีโอกาสได้เรียนจบสูงแบบพวกคุณหรอกครับ แต่ผมมั่นใจว่างานในตำแหน่งนี้ผมต้องทำได้แน่นอน
มันมาก แค่การแต่งตัวก็ไม่ผ่านแล้ว สภาพแบบนี้ใครเขาจะรับเข้าทำงาน
วันนี้เรามีบททดสอบสองบทนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
ค่ะ
คุณแอมคะ คุณจะอธิบายสีฟ้าให้คนตาบอดรู้ได้ยังไงคะ
เอ่อ คือ
แล้วคุณล่ะคะ คุณจะอธิบายสีฟ้าให้คนตาบอดรู้ได้ยังไง
นี่มันคำถามอะไรคะ ใครจะไปตอบได้
ผมขอตอบครับ
เชิญค่ะ
สีฟ้า คือความงดงามและสงบนิ่ง ที่เปรียบเสมือนเสียงน้ำในลำธารที่ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย
ยินดีด้วยนะคะ ฉันรับคุณเข้าทำงานค่ะ
ได้ไงคะ พวกเรายังไม่ได้แสดงความสามารถเลยนะคะ
ใช่ค่ะ พวกเราจบปริญญามานะคะ คำถามแบบนี้ไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกับตำแหน่งเลยสักนิด
เกี่ยวสิคะ เพราะฉันอยากรู้ว่าพวกคุณจะมีไหวพริบและมีวิธีจัดการกับสิ่งไม่คาดคิดได้ยังไง ซึ่งมีแค่คุณเติ้ลคนเดียวที่สามารถตอบได้ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ ไหนคุณบอกว่าจะมีบททดสอบสองบท แล้วอีกบทหนึ่งล่ะคะ
ฉันก็ทดสอบพวกคุณไปแล้วไงคะ กล่องเมื่อเช้าที่พวกคุณเดินข้าม ฉันเป็นคนเอาไปวางไว้เองค่ะ ฉันแค่อยากรู้ว่าใครที่จะมีความรับผิดชอบ แล้วก็มีความซื่อสัตย์บ้าง
คุณครับ คุณทำงานอยู่ที่บริษัทนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ มีอะไรเหรอคะ
เมื่อกี้ผมเห็นกล่องมันวางขวางทางอยู่นะครับ กะว่าจะไปทิ้งพอดี แต่ผมเจอเงินหนึ่งพันตกอยู่ คุณลองเอาไปประกาศดูนะครับ เผื่อมีใครทำหล่นหาย
ได้ค่ะ คุณมาสัมภาษณ์งานเหรอคะ
ใช่ครับ
ขอให้โชคดีนะคะ
ขอบคุณครับ
ในเมื่อมีแค่คุณเติ้ลที่ผ่านการทดสอบนี้ ฉันขอเลือกคุณเติ้ลเข้าทำงานค่ะ
ขอบคุณครับ
ถามจริง บริษัทคุณสัมภาษณ์พนักงานแบบนี้เหรอคะ รู้ไหมคะว่ามันเสียเวลา
ทุกคนที่จะเข้ามาทำงานในบริษัทของฉัน สิ่งแรกที่ต้องมีเลยก็คือ มีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์ แล้วก็มีทัศนคติที่ดีค่ะ นอกจากวุฒิการศึกษาสูงๆของพวกคุณสองคนแล้ว พวกคุณไม่มีเลยสักอย่าง
บริษัทแบบนี้คิดเหรอว่าฉันอยากจะทำงานด้วย
ถึงคุณไม่มีวุฒิปริญญา คุณก็ประสบความสำเร็จได้ค่ะ ขอแค่คุณมีความรู้ ความสามารถ แค่นั้นก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ
ครับผม
คุณพร้อมเริ่มงานวันไหนคะ
วันนี้เลยก็ได้ครับ ผมพร้อมแล้วครับ
ยินดีต้อนรับสู่บริษัทสู้โว้ยค่ะ
เช่นกันครับ